สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว แผ่นที่ใส่พื้นประตูนะครับ ใส่พื้นประตูกันแมลงเข้า กันยุงเข้า กันฝุ่น และกันแอร์ออกไปด้านนอกอะไรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ มาครับ มาดูกัน ขั้นแรกเราต้องเอาใส่ไปในประตูก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าว่ามันยาวไปหรือว่าอะไร เราก็ตัดโฟมด้านในทิ้ง แล้วก็พับซองมันด้านนอก แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยอะไรแบบนี้ครับผม เราลองวัดขนาดดูก่อนครับ เปิดประตูมาแล้วก็สอดเอาไปใต้ประตูแบบนี้ครับ อ้าว พอดีเลยนี่ อันนี้ พอดีเลยนะครับ ไม่ต้องตัดเลยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาทำให้มันพับให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็เอาใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ พับมุมนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเอามุมนี้ใส่เข้าไปไว้ด้านในครับ มันจะได้เรียบร้อยดูสวยงาม นี่นะครับ ลองทดสอบปิดประตู โอ้โห เข้ามุมเป๊ะๆ สวยงามเลยครับ ทีนี้ก็ชายล่างประตูก็ไม่มีรู ไม่มีรูโหว่ให้แมลงให้อะไรเข้ามาได้แล้วครับ ป้องกันแอร์ออกไปด้านนอกเลยครับ ก็สั่งมากี่บาทนะ อ๋อ 25 บาทนะครับ ค่ารวมส่งแล้วก็เป็น 47 บาทครับผม ก็ลองดูกันครับ ฝากรับชมกันด้วยครับผม ช่องช่าง ch.technic Family DIY ครับ มีวิดีโอ มีความรู้ มีข้อมูลดีๆ เยอะแยะอยู่ในช่องหลายคลิปครับผม ลองหาชมดูกันครับ ด้วยความขอบคุณครับ